วันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณ มาดูพลังงานไพ่ของคุณนะ วันนี้พลังงานไพ่จะสื่ออะไรคุณบ้าง เรามาดูพลังงานไพ่เป็นดวงเรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ พลังงานไพ่จะสื่ออะไรกับคุณ เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงเรนดอมนะ วันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณ3ใบนะ พลังงานไพ่จะบอกการเงิน คุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอน จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณมีการเจรจาพูดเรื่องการเงินใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จ ถ้าคุณพูดถึงเรื่องการเงิน ติดต่อเรื่องการเงิน คุณจะมีความสำเร็จอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังจะเป็นจริง คุณจะมีการเงินเข้ามาตามที่คุณคิดตามที่คุณต้องการ คือพลังงานไพ่ของคุณในวันนี้